สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมี Matchday มาแล้วนะครับผม Matchday มาแล้วนะฮะ Matchday เลือกทีมไหนดี เอาทีมไหนดีฮะ มาดริดเหรอ หรือว่ายูเว่หรือว่าบาซ่า อาเจกบาซ่าเป็นทีมของอันนี้นะ ต้องเลือก ผม <laughs> ถ้าเป็นทีมอย่างนี้ก็ต้องเลือกยูเว่นะ เอาจริง ยูเว่ว่ะ มีโดว่ะ ผมชอบโดไง เล่นยูเว่ดีกว่า Matchday นะฮะ เป็นทีมของโคนามินะครับผมไป แล้วก็จะมี Event Open Challenge ฮะ Open Challenge 150,000 GP นะฮะ 150,000 GP สวยนะฮะ Matchday 200 150,000 GP แล้วก็จะมี Event Worldwide Club Tour อันนี้คูณ2นะฮะ Worldwide Club คูณ2นะฮะ เทรนเนอร์แจกอย่างเยอะนะผมดูดิ คูณ2คูณ2คูณ4ก็มีนะฮะ เล่นจบได้4ดาวเดียวนะ 15,000 point ว่ะ นึกว่า 30,000 ว่ะ โอ้โห มาแบบนี้นะฮะ 4ดาวคูณ4ก็จะเป็น4ดาว8อัน แล้วก็ Worldwide Club Challenge เหมือนเดิมฮะอันนี้ โอ้โห 4ดาว8อันฮะ นึกว่า5ดาว4อันซะแล้ว มา แล้วก็มี Club Selection นะผม มีบล็อกดอ Worldwide Club Star ฮะ อันนี้มา 5-6 อาทิตย์ติดแล้ว แล้วก็ Club Selection Juventus Club Selection Napoli นะฮะ ของฟรีเยอะเหลือเกิน การ์ดฟรีอย่างเยอะนะฮะ มา ยูเวนตุส ทุกคน คริสเตียโน่ 101 จริงหรือเปล่า เดอลิก 100 จริงหรือเปล่า ไม่รู้ ต้องดู ขอให้เปิดได้ทั้งสองคนนะ ขอโดแล้วก็เดอลิก เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 7 นะ ไป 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 คิดว่าได้ปะ เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 7 ขอเปียนิสก็ได้อะ เปียนิสก็ได้อะ สักคนเถอะ แต่จะได้ดูที่สุดแล้วเท้าซ้ายเหรอ เบอร์ 10 ดิบาล่า โอ้โห ของฟรีก็ได้แล้วอะ ดิบาล่าของฟรีก็ได้มาแล้วนะ เอาจริง โอ้โห ได้มาซ้ำว่ะ ได้มาซ้ำ ดิบาล่า คริสเตียโน่ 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 ขอเถอะ คริสเตียโน่เท้าขวาเบอร์ 7 มา เท้าขวาเบอร์ 7 มา เท้าขวาเบอร์ 8เหรอ เบอร์ 8 เบอร์ 8 โอ้โห นึกว่าเบอร์7หมดเลยฮะเรมซี่เชียร์แล้วไง2ครั้งตัวต้องการไม่ออกเลยฮะ โอ้โหเหมือนดวงจะเกลือยังไงไม่รู้เฮ้ย เหมือนจะเกลือยังไงไม่รู้วะ เดอลิกคริสเตียโน อยากได้โดมากกว่า อยากได้โดมากกว่าสุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เบอร์5เปียนิส โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหดวงโคตรเหี้ยเลยอะเอาจริง คือดวงโคตรเหี้ยเลยอะ เปียนิส97ก็ โอ้โหหมดแล้วจบเลยกู อัพเปียนิสก็ได้ปะ อัพเวลเปียนิสก็ได้นะโอ้โหอัพเวลตรงไหนวะ ลืมหมดแล้วเนี่ยอัพเวลตรงไหนเนี่ย เซ็งเลยอะทุกคน โคตรเซ็งจริงๆนะเนี่ย โอ้โหโดก็ไม่ได้เดลิกก็ไม่ได้ได้เปียนิสว่ะ โอ้โหไม่เอ้ย5ดาวไป โคตรสิง เอ้ยโอ้ยเวล19เองเหรอ โอ้น่าจะเปลืองใช่ไหม97นะฮะ ขอดูโปรไฟล์หน่อยสิน่าใช้หรือเปล่า นะ ส่งสั้นเปิดบอลโอเค นะผม รถตั้งเตะโอเคฮะ มีอะไรโอเคอีกมั่งทำเกมรับไม่เท่าไหร่แข็งแกร่งไม่เท่าไหร่ ผมนะ <laughs> ส่วนตัวผมกลางรับผมจะเน้นเบียดนะเน้นเบียดเน้นปะทะไง สำหรับผมนะฮะ เหมือนกับพวกวิราอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง วิรารายกาดสไตล์จะเน้นปะทะซะมากกว่า นะไม่เน้นครองบอลเท่าไหร่ แต่เน้นปะทะนะเนี่ย เน้นการเข้าปะทะความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ เปียนิสเอามาก็คงไม่ได้ใช้เอาจริงเปียนิสอะ ได้มาก็คงไม่ได้ใช้ โอ้แต่ก็นะ ล็อกไว้ก่อนแล้วกัน ล็อกนักเตะก่อน เศร้าจัง เศร้าเลยฮะ กดผิดไปโดนลบเลยร้องไห้เลยนะเนี่ย โอเคครับผม โอ้โห เปียนิสว่ะ โดเดลิกก็ไม่ได้ว่ะ ดวงมันจะเฮี้ยอะไรปานนี้ โอเคทุกคนเกลือฮะ โอ้โหคนอื่นได้ใครมั่งอะ แต่ผมไม่ได้ใครเลยตัวที่ต้องการอะ ก็คงต้องใช้ตัวเดิมนะฮะ ก็คงต้องใช้โดตัวเดิมนะฮะแล้วก็เดลิกตัวเดิมนะฮะโอเคทุกคน งั้นวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผมใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.